สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่channel ลุงเบ้น บี ซีไทยแลนด์ เจอเจอกันในคลิปอ่านการ์ตูนเรื่อง Hareluya สอง Boy ใน อี พี ที่แปด นี้นะครับ ก็เดินทางมาถึงเล่มที่สองกันแล้วนะครับ เป็นตอนแรกของเล่มสองนะครับ ไปติดตามรับชมเนื้อหากันต่อได้เลยนะครับ ถิ่นระเบิดอารมณ์ เงียบสงบดีจัง นอนสบายเชียวนะ เอ๊ะแวะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรกัน เสียงมอเตอร์ไซค์นี่เว้ย
แก๊งไหนมาก็ว่าแสกๆวะ
พูดไปเล่นไปได้
เงียบเดี๋ยวนี้นะ นี่ชั่วโมงเรียนนะพวกเธอ
เอาแล้วไง
เคยขว้างหินเข้ามาวะเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า อิชิโจได้ยินเปล่าเว้ย แกก็ดียังไงไปต่อกรกับคุณคาสกิ เดี๋ยวพวกข้าจะสั่งสอนให้รู้สำนึกนะเฟ้ย เอ๊ะ อิชิโจคงอยู่ห้องเรานี่นะ ว่าแต่ คุณฮิบิโนะยังนอนอยู่ได้ทั้งที่เขาแตกตื่นกันอย่างนี้
นี่นายคนนั้นน่ะ อันตรายนะ หมอบลงใต้โต๊ะเร็วสิ
เอ๊ะ คุณฮิบิโนะอย่าเข้าไปใกล้หน้าต่างนะครับเฮ้อ ฟ้าใสดีจัง อิสระเสรีเหนืออื่นใด นอนละเมอนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าตรงเป้าเพลงเจ๋งเลยว่ะหัวแบะแงตรงเพลงเลยว่ะตายไหมวะ
แบะไม่แบะไม่รู้ข้าเมาว่ะ
คุณฮิบิโน่
เอ๋
เอ๊ะ ไปควักเอากระทะมาจากไหนกันเนี่ย มันเจ็บนะเว้ย ย่า เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยกระทะมาจากไหน
เฮ้ยทำใจดีๆไว้นะเฮ้ย
เสร็จกันตรงเป้าเพลงเลย สุดๆยอดเลย ยังนอนอยู่เลยแฮะ เจ็บใจนัก ฝากไว้ก่อนเถอะไออิชิโจ เฮ้ยเคียวชิโร่ ไปกินโอโคโนมิยากิกันเถอะ
แล้วเจอกันนะ
ตรงซอยห้ามีร้านเปิดใหม่ ลองไปดูกันไหมล่ะ
ไง รอตั้งนานแน่ ฮิบิโน่
อะ นายเป็นใคร อิชิโจคุง ใช่ไหม อ้าว เคียวชิโร่รู้จักเหรอ พูดอะไรแบบนั้นคุณฮิบิโน่ อยู่ห้องเดียวกันไงล่ะครับ
ความจริงไม่ชอบสุงสิงกับใครอยู่แล้วฉันน่ะ
ฮ่า นายมันพวกเก็บกดใช่ไหมล่ะ เพื่อนก็บอกมี
อย่า
พูดอย่างนั้นสิครับ ท่าทางอย่างนี้ต้องเป็นพวกซกมกแอบจิตแง อุ๊ย ทายถูกเพลง <laughs> โทษทีนะ นายคนนี้ไม่ได้ตั้งใจจะว่านายอย่างนั้นหรอกจริงนะ
เชอะ ผิดตัวไปหน่อยเดียวเจ้าพวกนั้นตั้งใจมาเล่นงานฉันต่างหากล่ะ
ฮะ พวกไหน
ฉันอุตส่าห์เป็นห่วงที่นายโดนลูกหลง แต่ท่าทางคงไม่ต้องแล้ว
อ๋อเหรอ
อย่างแก มันพวกไร้ความรู้สึก หัวกระบาลแข็งอย่างกับควายอย่างนี้นะ
เฮ้ย พูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะไอ้บ้านี่ หยุดก่อนหยุด คุณฮิบิโน่
ก็แกมากัดฉันก่อนนี่หว่า
ฉันคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นมีอะไรอะเปล่า พูดแทงใจดำใช่ปะล่ะไอ้กลวก
หน้าโง่อย่างแกโดนด่าแล้วรู้สึกด้วยหรือ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ว่าไงนะเฮ้ย หยุดนะไอ้ซกมกแอบจิต คุณฮิบิโน่ เฮ้ย อะไรนะ
นี่ฮิบิโน่ กะอีแค่ชนะโมมิยาม่า ก็ไม่ได้หมายความว่า แกจะมาใหญ่ที่โรงเรียนนี้ได้หรอกนะ
น่ากลัวจังแฮะ ตาคมกริบเชียว นายคนนี้เป็นใครกันนะ หมายความว่าไง นักเรียนโรงเรียนนี้ต้องเอาชนะคนอย่างแกให้ได้ก่อนงั้นเหรอฮะ โอ้พระเจ้าแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว
เปล่าหรอกฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเสียใจด้วยนะฉันขี้โมโหไปหน่อยลืมๆมันไปซะเถอะ
อะไรของมันวะเนี่ย
ฉันน่ะเปลี่ยนที่ระเบิดอารมณ์ไปแล้วไปละ
อะไรของมัน แปลกคน ฮึ อึบ ทำอะไรน่ะเคียวชิโร่ อยากรู้ว่าอิชิโจคุงขว้างอะไรมาเมื่อกี้ เออจริงด้วยสิ นี่มัน เอาไว้ทำอะไรน่ะ ของสามเหลี่ยมอย่างนี้ ก็เอาไว้ดีดกีตาร์ไงล่ะครับ อืมอืมมันขว้างมาทำไมของมันอืม อย่างนี้ไม่ได้ขว้างมาเฉยๆนะครับ เล่นปักอยู่กับตู้ล็อกเกอร์เหล็กอย่างนั้น มือแม่นดีนะอืมยังกับนักแม่นธนู เออ แค่นี้เองเหรอครับ ไม่คิดสนใจอิชิโจคุงบ้างเหรอครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่บุกมาตอนกลางวัน ไอ้ซกมกแอบจีบอย่างนั้นไม่เห็นน่าสนใจน่าขยะแขยงมากกว่าอืม อร่อยอืม ขอบคุณครับ เฮ้ย อิ่ม ร้านนี้อร่อยดี วันหลังมากินอีกดีกว่า
อิชิโจ
อิชิโจ อิชิโจ live house
อิชิโจ
เฮ้ยเคียวชิโร่หรือว่า เป็นไปได้หรือ
อะ
เหวออี
อิชิโจ อิชิโจ
อะ
รามแสงสีทองลับลานในราเรท้องฟ้าแสงดาวประกายปีกบินบินลอยใต้แสงจันทราและส่องแสงประกายสวยงามท่ามกลางคืนนี้
นั่นมัน
แสงเล็กๆ
อิชิโจคุง
คือตัวตน ของฉัน เปล่งแสงสว่าง
ใช่แง่แง่ ถึงจะทำผมตั้งๆอย่างนั้นก็เถอะที่นี่เหรอ ที่อิชิโจบอกว่าจะมาระเบิดอารมณ์ จริงอะ
นี่พวกนายจ่ายเงินหรือยังล่ะ
คืนที่หวนมาใหม่ อิชิโจ ชีวิตที่ส่องแสงชี้ทางท่ามกลางความเงียบเหงา
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Hareluya สอง หรือว่าบอยใน อี พี ที่แปด นี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนื้อหาก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถที่จะติดตามรับชมตอนต่อไปได้ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณกับผลงานเพลงหิ่งห้อยของศิลปินวงสามารถด้วยนะครับผมที่อนุญาตให้ใช้ประกอบคลิปวิดีโอได้นะครับ สำหรับในทุกคลิปของการอ่านการ์ตูนของลุงเบ้นนั้นนะครับเอฟเฟกต์หรือว่าเสียงดนตรีประกอบนั้นไม่ได้อิงกับต้นฉบับแต่อย่างใดแต่ว่าตามสไตล์ของลุงเบ้นเองนะครับและลุงก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงจากต้นฉบับแต่อย่างใดเพราะต้นฉบับนั้นลุงเองก็หาดูไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ แสงเล็กๆที่ลอยอยู่คือตัวตนของฉัน เปล่งแสงสว่างนำพาให้ความมืดมิดนั้นจางลงไปให้เป็นค่ำคืนที่สวยงามกว่าที่ใด ชีวิตสว่างความสุขเล็กๆจากกลางค่ำคืนที่หวนมาใหม่อีกครั้งชีวิตที่ส่องแสงชี้ทางในคืนนี้เปล่งแสงสว่างนำพาให้ความมืดมิดนั้นจางลงไปให้เป็นค่ำคืนที่สวยงามกว่าที่ใด ชีวิตสว่างความสุขเล็กๆจากกลางค่ำคืนที่หวนมาใหม่อีกครั้งชีวิตที่ส่องแสงชี้ทางท่ามกลางความเงียบเหงา